ทุกคนนี่ วันนี้ทำอันนี้กินนะต้มยำหมูนะคะ ต้มยำหมูแล้วก็มีกุ้งด้วยข้างล่างนะกุ้งแห้งนะตัวโตๆเห็นไหมคุณเห็นกุ้งไหมจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบก็มีหมูสามชั้นนะ มีหมูสามชั้นกับหมูเนื้อแดงปนๆกันอยู่นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เนี่ยเครื่องเผานี่ก็ไม่ใช่อะไรนะมาจากนี่เลยจ้าน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาครัวนานานะคะน้ำพริกเผากุ้งของครัวนานา น้ำพริกเผากุ้งครัวนานาก็จะมีกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยใน อยู่ในเนื้อน้ำพริกเผานะคะอันนี้เอาเครื่องปรุงก็ไม่ต้องหายากเลยเอาน้ำพริกเผาใส่นะทุกคนปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราใส่น้ำลงไปใช่ไหม มันก็จะเจือจางนิดนึงนะ อ่าเนี่ยก็กลายเป็นเมนูอร่อยๆได้อีกนะคะต่อยอดค่ะวันนี้ออกไปไหนไม่ได้นะคะ ฝนตกจ้า เราทำอาหารง่ายๆทานกันนะคะ